สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวนั่นเองนะคะรับพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ เรามาดูในตัวอย่างในการบวกความยาวในข้อที่ 1 กันนะคะ ในข้อที่ 1 ของเราก็คือ 14 เมตรค่ะเด็กๆคะ14 เมตร 47 เซนติเมตร บวกด้วย 21 เมตร 33 เซนติเมตรค่ะ อันดับแรกนะคะ ตอนนี้เราเห็นหน่วยเมตรและเซนติเมตรแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะให้เด็กๆเขียนหน่วยเมตรและเซนติเมตรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และขั้นที่ 2 ค่ะ เขาให้ตัวเลขมาก็คือ 14 เมตร ใส่ให้ตรงหลัก 14 เมตรนะคะ ใส่ให้ตรงหลักเมตรค่ะ 47 เซนติเมตร ใส่ให้ตรงหลักเซนติเมตรค่ะ 47 เครื่องหมายบวกก็เขียนบวกนะคะ บวกด้วย 21 เมตร ก็เขียนให้ตรงหลัก 21 เมตรนะคะ 21 เมตร 33 เซนติเมตร เรียบร้อยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เน้นย้ำเลยค่ะว่าให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ ให้ตรงด้วยนะคะ เด็กๆคะ และอันดับถัดไปเราก็นำบวกกันปกติเลยค่ะ เซนติเมตรบวกฝั่งเซนติเมตร เมตรบวกฝั่งเมตรนะคะ 4 3 เท่ากับ 0 ทด 1 17 เท่ากับ 8 อันนี้ก็คือ 10 เท่ากับ 5 เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นค่ะในข้อนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะว่าคือ 35 เมตรนะคะ 80 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ และคราวนี้ค่ะ เรามาดูในตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ ในตัวอย่างข้อถัดไปในข้อนี้ค่ะ 36 เมตร 59 เซนติเมตร บวกด้วย 22 เมตร 64 เซนติเมตรนะคะ เท่ากับเท่าไรอันดับแรกเขียนเมตรและเซนติเมตรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และคราวนี้ให้เด็กๆค่ะ เขียนตัวเลขลงไปได้เลยค่ะ 36 เมตร 59 เซนติเมตร บวกด้วยก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ บวกด้วย 22 เมตร 64 เซนติเมตรค่ะ เราก็มาบวกกันปกตินะคะ 4 บวก 9 13 เศษ 3 ทด 1 5 บวก 6 11 12 และ 8 ได้เท่ากับ 5 คราวนี้ค่ะ จะได้เท่ากับ 58 เมตร 123 เซนติเมตร ใน 123 เซนติเมตร เราต้องแปลงให้เป็นเมตรและเซนติเมตรก่อนนะคะ 123 เซนติเมตร มันก็คือ เท่าไหร่คะเด็กๆมันก็คือ1เมตร23เซนติเมตรนั่นเองนะคะ1เมตรคือ100เซนอันนี้ก็คือ123ก็คือ1เมตรนะคะกับอีก23เซนติเมตรเมตรย้ายมาให้อยู่ฝั่งเมตรด้วยกันนะคะจาก58เซนติเมตรก็จะกลายเป็น59เซนติเมตรย้ายเมตรไปแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ครูย้ายเมตรไปแล้วย้ายเมตรไปแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเพียงแค่23เซนติเมตรนั่นเองค่ะเราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะว่า59เมตร23เซนติเมตรนะคะ คราวนี้ค่ะเรามาดูในตัวอย่างข้อถัดไปนะคะถ้าหากว่าอยู่ในกรณีถ้าเป็นกิโลเมตรและเมตรนะคะดูตัวอย่างข้อนี้กันนะคะในวิธีบวกของเรานะคะ9กิโลเมตร665เมตรบวกด้วย1กิโลเมตร889เมตรเท่ากับเท่าไหร่นะคะอันดับแรกค่ะให้เราเขียนหน่วยก่อนในข้อนี้ในตัวอย่างข้อนี้นะคะหน่วยของมันคือกิโลเมตรและเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้เราเขียนหน่วยให้ก่อนนะคะก็คือหน่วยกิโลเมตร และหน่วยเมตรค่ะ อันดับแรกไปแล้วต่อไป9กิโลเมตรใส่ให้ตรงหลักกิโลเมตร665เมตรใส่ให้ตรง หน่วยนะคะเสร็จแล้วบวกก็เป็นวิธีบวก บวกด้วย1เมตร889 1กิโลเมตร889เมตร เรียบร้อยเราก็นำมาบวกกันปกตินะคะ5บวก9เท่ากับ4ทด1 15ทด1 8 7เท่ากับ15เรียบร้อยได้ 1,554 เมตรนะคะอันนี้ก็ได้เท่ากับ10กิโลเมตรค่ะคราวนี้เราต้องแปลงหน่วยจากเมตรให้เป็นกิโลเมตรนะคะ1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรเพราะฉะนั้น 1,500 มันก็คือ1กิโลเมตรกับอีก554เมตรนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเมตรคุณครูต้องย้ายให้ไปอยู่ด้วยกันนะคะหน่วยเหมือนกันต้องย้ายให้อยู่เหมือนกัน จาก10ก็จะกลายเป็น11กิโลเมตร554เมตรนั่นเองค่ะเราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะว่า เท่ากับ11กิโลเมตร 554 เมตรนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูในกรณีการลบกันนะคะ ในกรณีที่เป็นลบแน่นอนค่ะในข้อแรก 30 เมตร 56 เซนติเมตร ลบด้วย 20 เมตร 13 เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เราเขียนหน่วยเมตร เรามีหน่วยเมตรและเซนติเมตร เขียนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และถัดไปใส่ตัวเลขให้ตรงหลักค่ะ 30 เมตร ใส่ให้ตรง 3 หลัก 56 เซนติเมตร ลบวิธีลบนะคะ ลบด้วย 20 เมตร 13 เซนติเมตร นำมาลบกันนะคะ56 ลบ 13 ง่ายมากเลย นำหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาลบกัน หลัก 10 หลัก 10 ลบกันนะคะ อันนี้ก็เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะตอบได้แล้วค่ะว่าเท่ากับ 10 เมตร 43 เซนติเมตร นั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างในข้อที่ 2 ค่ะ 68 เมตร 46 เซนติเมตร ลบด้วย 258 เซนติเมตรคราวนี้ 258 เซนติเมตร คุณครูต้องแปลงก่อนนะคะว่า 258 เซนติเมตร ต้องแปลงให้เป็นเหมือนด้านบนนะคะ ให้เป็นเมตรกับเซนติเมตรก่อน 258 มันก็คือ 1 เมตรคือ 100 200 ก็คือ 2 เมตร 2 เมตรกับอีก 58 เซนติเมตรนะคะคราวนี้เรียบร้อยแล้วเราก็เขียนหน่วยไว้ก่อนค่ะ หน่วยของเราตอนนี้มีเมตร และมีเซนติเมตร 68 เมตร ใส่ให้ตรงหลัก 68 นะคะ 68 เมตร 46 เซนติเมตร ลบด้วย 2 เมตร 58 เซนติเมตรค่ะนำเซนติเมตรกับเซนติเมตรมาลบกันนะคะ 46 ลบ 58 ลบได้หรือไม่ แน่นอนว่าลบไม่ได้ เราต้องไปยืมเมตรมาก่อนนะคะ ซึ่ง 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร คุณครูจะยืมมา 1 เมตร เพราะฉะนั้นจาก 68 เมตร ก็จะเหลือ 67 เมตร คุณครูยืมมา 1 เมตร 1 เมตรมี 100 เซน เพราะฉะนั้นจาก 46 ก็จะกลายเป็น 146 สงสัยไหมคะคุณครูยืมมา 1 เมตร ซึ่ง 1 เมตรเท่ากับ 100 เซน 100 เซนนะคะ คุณครูยืมมา 100 จากมีอยู่แล้ว 46 ยืมมา 100 ก็กลายเป็น 146 นำ 146 มาลบ 58 ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลบกันเลยค่ะ 8 ลบ 6 ได้ 16 เท่ากับ 8 อันนี้เหลือ 3 อันนี้เหลือ 0 เหลือ 13 13 ลบ 5 จะได้เท่ากับ 8 อันนี้ก็เท่ากับ 0 คราวนี้เมตรกับเมตรมาลบกัน 67 เมตร ลบด้วย 2 เมตรก็จะเท่ากับ 65 เมตรนั่นเองค่ะ และคราวนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะว่าจะเหลือเท่ากับ 65 เมตร 88 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างข้อถัดไปค่ะ ในตัวอย่างในข้อนี้นะคะ จะบอกว่า 70 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตร ลบด้วย 59 มิลลิเมตร เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเด็กๆ ให้เราเขียนหน่วยก่อนนะคะ หน่วยของเรามีเซนติเมตรและมีมิลลิเมตร เราก็เขียนหน่วยก่อนก็คือเซนติเมตร และมิลลิเมตร 70 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตร และ 59 มิลลิเมตร เรายังไม่ได้แปลงหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราต้องแปลงหน่วยก่อน 59 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิล 1 ซม เท่ากับ 10 มม มิลลิเมตร เพราะฉะนั้น 50 ก็คือ 5 เซน 5 เซนติเมตร เท่ากับ 50 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้นะคะก็จาก 59 ก็คือ 5 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร นั่นเองนะคะได้ตัวเลขแล้วก็เขียนตัวเลขลงไปค่ะ 70 เซนติเมตร ลบด้วย 2 มิลลิเมตร และ 5 เซนติเมตร ลบด้วย 5 ลบด้วย 5 ลบด้วย 9 มิลลิเมตร ตรงนี้ต้องเป็น 9 นะคะ 9 มิลลิเมตร นำมาลบกันนะคะ 2 มิลลิเมตร 2 มิลลิเมตร ลบ 9 มิลลิเมตร ได้หรือไม่ แน่นอนว่าลบกันไม่ได้นะคะ ลบไม่ได้เราต้องไปยืมเซนติเมตรมา ยืมเซนติเมตรมาซึ่ง 10 มิลลิเมตร 10 มิลลิเมตร จะเท่ากับ 1 มิลลิเมตร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องไปยืมมา จาก 70 เซนติเมตร ก็จะเหลือเพียงแค่ 39 เซนติเมตร คุณครูยืมมา 1 เซน ยืมมา 1 เซนคือ 10 มิล เพราะฉะนั้นเดิมที่มีอยู่ 2 มิล ยืมมา 10 มิลลิเมตร ก็จะกลายเป็น 12 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ ยืมมา 10 นะ อ่ะ 12 ลบ 9 ก็จะได้เท่ากับ 3 อันนี้ก็ได้เท่ากับ 64 นั่นเองค่ะ เราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะว่า 64 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตรนะคะและดูตัวอย่างในข้อสุดท้ายค่ะ 45 กิโลเมตร 285 เมตร ลบด้วย 5 กิโลเมตร 400 เมตร เท่ากับเท่าไหร่นะคะแน่นอนว่ามีหน่วยเป็นกิโลเมตรและเมตรนะคะ เราก็เขียนหน่วยไว้ก่อนค่ะครูขอเขียนตัวย่อนะคะ กิโลเมตรและเมตรนะคะ45 กิโลเมตร ใส่ให้ตรงหลัก 45 กิโลเมตรนะคะ 285 ลบด้วย 5 กิโลเมตร 400 เมตร แน่นอนค่ะว่า 285 นี้ไม่สามารถลบกับ 400 ได้ เราต้องไปยืมกิโลเมตรมาก่อน 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตรใช่ไหมคะ คุณครูต้องยืมมา 1,000 เมตร เดิมที่มีอยู่ 45 กิโลเมตร ยืมมา 1 กิโลเมตร ก็คือเหลืออยู่ 44 กิโลเมตรคุณครูยืมมาแล้ว 1,000 นะคะ จากเดิมที่มีอยู่ 285 ยืมมา 1,000 ก็จะกลายเป็น 1,285 ลบด้วย 400 ค่ะลบกันเลยค่ะเด็กๆ เหลือ 5 เหลือ 8 เท่ากับ 8และคราวนี้กิโลเมตร 44 ลบ 5 ก็จะเท่ากับ 39 นั่นเองค่ะ และในข้อนี้ก็จะตอบได้ว่า 39 กิโลเมตร 885 เมตรนั่นเองค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 60 และหน้าที่ 61 นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆ คนใดนะคะ สงสัยในข้อไหนก็สามารถทัก inbox มาหาคุณครูได้นะคะ หรือว่าจะกลับไปทบทวนในคลิปเริ่มต้นได้นะคะ และถ้าหากว่านักเรียนคนใดค่ะ ที่ยังไม่เสร็จในแบบฝึกหัดในหน้าไหนเรื่องไหนนะคะ คุณครูก็ส่งลิงก์เว็บของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เรียบร้อยในโน้ตนะคะ เด็กๆก็สามารถเข้าไปค้นหาในหน้าที่เด็กๆยังไม่ได้เรียนได้นะคะ และในวันนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ